มาบอกดวงชาววันพฤหัสบดีค่ะ วันที่ 11 ถึง 15 ธันวาคม 2566 หรือว่า 2023 5 วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ พยากรณ์ดวงชะตาแบบรวม อาจจะตรงสำหรับบางคนนะคะ 11 ธันวาคมชาววันพฤหัส คุณได้ไพ่ราชินีเหรียญ นับว่าวันนี้การเงินไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง การเงินความสำเร็จด้านการเงิน การติดต่อเจรจาทั้งหลาย ธุรกิจการงาน ราบรื่นสมหวังนะคะ คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จค่ะ มีฐานะมั่นคง มีรสนิยมดี มีของมีราคา ไว้ในครอบครอง เพชรนิลจินดา ข้าวของเงินทอง วันนี้คุณซื้อหาได้ หรือว่าคุณได้เป็นเจ้าของได้ครอบครองสิ่งนั้นเลยนะคะ เป็นวันดีๆของชาววันพฤหัสเลยค่ะ วันที่ 12 ธันวาคม คุณได้ไพ่ราชินีสิงโต ปัญหาทุกอย่างคุณจัดการได้ด้วยสติปัญญาความฉลาด การมีจิตใจดีของคุณนะคะ คุณใช้ความอ่อนโยน ความดีเอาชนะทุกอย่างค่ะวันนี้ คุณเป็นบุคคลหนึ่ง ที่ได้ครอบครองสิ่งของที่เรียกว่า ชิ้นใหญ่มีมูลค่ามีราคา ทรัพย์สมบัติ ที่ใหญ่โต มีมูลค่าราคาสูง คุณได้มาจากความสามารถ ความเฉลียวฉลาดของคุณ และปัญหาทุกอย่างคุณสามารถแก้ได้ คุณผ่านประสบการณ์ มีความเฉลียวฉลาดในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการงาน การใช้ชีวิต หรือว่าสิ่งที่คุณควบคุมดูแลอยู่ตอนนี้นะคะ คุณทำอะไร แล้วมีความ มุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็เป้าหมายของคุณต้องทำให้สำเร็จ ไม่ว่าสิ่งนั้น ต้องแลกมาด้วยอะไร คุณมีสติปัญญาที่เรียกว่า เข้มแข็ง จากข้างใน แล้วก็มีความอ่อนโยน ในตัวเองอย่างนี้นะคะ เป็นคนที่มีความเข้มแข็ง แข็งแกร่ง แต่ก็มีความอ่อนโยนอยู่ในตัวอย่างนี้ค่ะ วันที่ 13 ธันวาคม ชาววันพฤหัสบดี คุณได้ไพ่หนึ่งดาบ ความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวของคุณ วันนี้ทำให้คุณประสบความสำเร็จ นำมาซึ่งชัยชนะ คุณรู้ และก็มีประสบการณ์ สิ่งไหนดี สิ่งไหนไม่ถูกต้อง คุณกล้าตัดสินใจค่ะ คุณใช้ความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญนี่แหละค่ะ ตัดสินใจเมื่อคุณรู้ว่าสิ่งไหนต้องทำในทางที่ถูกต้อง คุณจะไม่รีรอค่ะ วันนี้การตัดสินใจของคุณสำเร็จแล้วก็ชนะนะคะ 14 ธันวาคม ชาววันพฤหัสบดี คุณได้ไพ่10 เหรียญ ความร่ำรวยมั่นคง ระดับสูงสุด ชาววันพฤหัสบดี ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ การงานอะไร มีอาชีพอะไร วันนี้ขอให้คุณรู้ไว้เถอะว่า คุณเรียกว่าเศรษฐีคนหนึ่งนะคะ คุณมีความมั่นคงมากๆ คุณได้ครอบครองทรัพย์สมบัติที่ดินมรดก หรือว่าสืบทอดธุรกิจของครอบครัว คุณเป็นคนที่ร่ำรวยแล้วก็มีความมั่นคงจริงๆค่ะ 15 ธันวาคมนะคะ ชาววันพฤหัสบดี คุณได้ไพ่อัศวินดาบ อย่าใจร้อนนะคะวันนี้ แค่คุณใจเย็นๆ ชัยชนะเป็นของคุณ ปัญหาที่เกิดขึ้นในวันนี้ คุณเคยผ่านมาแล้ว สถานการณ์นี้ ไม่ว่าจะเรื่องความรัก การงาน การเงิน การใช้ชีวิตต่างๆ คุณมีประสบการณ์ เพราะฉะนั้น แค่คุณใจเย็นๆ คุณชนะศัตรู ชนะคู่แข่ง แก้ไขปัญหาได้ ด้วยตัวของคุณเองนะคะวันนี้ ไม่มีใครเอาชนะคุณได้ค่ะวันนี้ พลังงานโดยรวมแม่หมอนำมาเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ไพ่ยิปซีคำทำนายหมอดู เป็นเพียงแสงสว่างนำทาง การที่คุณจะทำอะไรได้สำเร็จ แล้วก็ ประสบ ความสำเร็จดังตั้งใจ เกิดจากตัวของคุณเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่หมอดู ไม่ใช่คำทำนาย แต่เป็นการตัดสินใจลงมือทำของคุณค่ะ แม่หมอขอขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้แม่หมอ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติชมมานะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณช่อง YouTube ที่เปิดโอกาสให้สื่อสารอันกว้างไกลนี้ ส่งถึงผู้คนทั่วโลกค่ะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ